มาถึง สิบสองปันนาทั้งทีไม่ท่องราตรีเขาบอกว่ามาไม่ถึงครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ถนนคนเดินครับ ซึ่งถนนแห่งนี้นอกจากเสื้อผ้าให้เราเลือกซื้อหาแล้ว มีหนึ่งอย่างครับที่เรามาถึงแล้วไม่ควรพลาด อยากรู้ไหมครับว่าสิ่งนั้นคืออะไร ถ้าเกิดอยากรู้แล้วตามมาเลยครับ
เมนูเด็ดที่ผมกำลังตามหาอยู่ตอนนี้นั่นก็คือปิ้งย่าง อาหารพื้นเมืองของพี่น้องชาวไทยลื้อนั่นเองนะครับ ตลอดของสองฝั่งถนนคนเดิน เราจะพบกับร้านค้ามากมายที่เต็มไปด้วยควันขโมงจากการปิ้งย่าง และอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันน่าลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ เครื่องใน เนื้อหมู เนื้อวัว ไส้อ่อน ปลาหมึก หอยย่าง และบรรดาผักเพื่อสุขภาพ อย่างเห็ด แตงกวา และพริกชี้ฟ้า ก็อร่อยเด็ดเช่นกันนะครับ ซึ่งราคาก็มีตั้งแต่ 1 หยวน หรือประมาณ 5 บาท จนถึงแพงที่สุดอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองครับ
ที่เขาชอบกินปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ง่าย ตอนที่ เขาไปทำไร่ทำนาในป่าเนาะแล้วก็เขาก็ทำง่าย ๆ ค่ะ แล้วก็ จุดไฟเสร็จแล้วก็เผากินปิ้งกิน แล้วก็ง่าย แล้วก็ถ้ารสชาติกินเข้มข้นก็เขาก็มีแรงเยอะมีแรงไปทำไร่ทำนาอะไร
ส่วนเคล็ดลับความอร่อยของปิ้งย่าง สิบสองปันนา ก็อยู่ที่เครื่องปรุงรสที่ต้องนำเนื้อสัตว์และผักมาจุ่มก่อนย่างบนเตาถ้วยนี้แหละครับ ที่มีส่วนผสมของกัวเจียว เครื่องเทศเฉพาะของชาวไทยลื้อ ซึ่งหากใครชอบรสจัดก็บอกแม่ค้าให้จัดเต็มได้เลยนะครับ และถ้าอยากอร่อยคูณ 2 ต้องทานคู่กับเครื่องดื่มสีทอง มีฟองสีขาวถึงจะเข้ากันนะครับ
รสชาติไม่เหมือนจะมีเครื่องเทศเยอะกว่าจะดั้งเดิมกว่าไม่ปรุงแต่งมากมายจะเป็นรสชาติไทยลื้อแท้ๆ
สำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารปิ้งย่าง ต้องระมัดระวังในการเลือกรับประทาน ควรเลือกร้านที่ใช้ภาชนะการปิ้งการย่างที่สามารถลดและป้องกันน้ำมันหยดลงบนเตาไฟได้ เลือกร้านที่มั่นใจว่าใช้วัตถุดิบที่สดและสะอาด หรือเลือกร้านที่ได้รับการรับรองจากกรมอนามัย โดยสังเกตจากป้ายอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ก็สามารถยืนยันความปลอดภัยได้อีกทางนะครับ กมลวรรณปัญญารองกรถ่ายภาพ อิสรพงษ์เตชะแก้วทีมข่าว Family News รายงาน